สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสู่คน มาเบิ่งนี่ สิปิ้งเขียดได้อพี่น้องปิ้งเขียดตำหมักแตง ใส่ไม่หีบ ซื้อเมื่อวานนี่เขียดกะ โลหนึ่ง20,000อุ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนาบ่ค่อยได้กินได้เขียดนี่ได้บ่มีกินแม่นบ่ เล็บจะเบิ่งเอาแหละพี่น้อง ทางนี้ก็น้องสะใภ้ครัวปลาพี่น้อง
ขนม
ครัวปลาเฮ็ดหยังนี่ฮะ
ปลาไว้ก้อย
เพิ่นอายกล้องเด้อพี่น้องเด้อหักอัน ปากถ่ายเอา เพราะว่าพี่น้องถามหาว่าคือบ่ค่อยได้เห็นเลย เพิ่นเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดหลังกล้อง พี่น้องบ่ค่อยได้ออกกล้อง พอกินแล้วเพิ่นก็เข้ามานำหลังจังซี่หรือว่ากินคนละพากันพี่น้อง นั่นก็น้องเคย
สบายดีพี่น้อง
เบาแพนเบาแพน นี่ก็สิมาตำหมักแตงเด้อพี่น้องเด้อแต่ ให้ น้องเคยเด้อพี่น้องเด้อโซสีเมอนี่น้องเคยสิตำ สู่ป้ากิน ก็หันมาเบิ่งอันเขียดเฮาพี่น้อง น้องเคยเฮ็ดคือเก่าอันนี้ก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเมียกะซอยผัวขนาดปิ้งปลาแห้งเนาะ ทางผู้ผัวกะ สิตำมักแตง เอาเลยน้องเคย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำมักแตงน้ำบาวเพนเหมือน เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินตำมักแตงกับอีเขียดน้ำบาวเพนเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็ใส่กระเทียมกับ
หมักเผ็ด
ใส่กระเทียมกับมักเผ็ดไปก่อน
สีมืดๆเนี่ยพี่น้อง
อันนี้ก็เขย่าก่อนใส่
ใส่น้ำปลาเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ปลาแดก
หมดเลยพี่น้องเลย
เย็นๆเด้อน้องเคยเด้อ อันเค็มเด้อน้องเคยเด้อ
นวดนวด
บ่เค็ม
นวดเข้ากันแล้วก็ ใส่มัก เล่นลงไป แล้วก็ บีบมะนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง ลองให้รสแล้วก็ หมักแตงยิบลง
กกสะเทือนเบิดเลยน้องเคยเลย <laughs> โพดโพยังวะ
โอ้หอมขนาดนี้เอ้ย
เอาซิมดูบัดนี้
รุนแรงขนาดเลย
เบิ่งน้องเคยซิมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตานำ เฮ้ยตัว สายหน้าสายหัวขนาดเลย เป็นเด้อ
แซ่บคักแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า ทางเมียว่าจังได๋การันตีบ่มาซิมบ่ บ่มาซิมให้คุณผัวบ่
เซฟว่าจังใดกะตามนั่นเลยพี่น้อง เอาตามเซฟเลย
ปิ้งปลาแห้งเนาะสุกแล้วนุกเอ้ย ปิ้งเขียดก็สุกแล้วน้องนุกปิ้ง
แม่ไข่ทั้งนั้นเลย สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้มากินตำหมกแตงปิ้งเขียดน้ำสาวนุกบอแพนเด้อกับเอ้ยอ้นเพิ่นเด้อ
มาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวกับบ่าวแพนเด้อมื้อนี้
สบายดีคือกันพี่น้อง ฝากซ่องอันน้องเคยกับน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพนสาวนุก มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่กะปิ้งเขียดฝีมือกะน้องเคยเป็นคนปิ้ง
เอือบพร้อม
เอือพร้อมแซ่บพี่น้องแล้วก็ตำหมักแตงมาเด้อจ้าเด้อ บ่สุขุสุคน น้องอ้นเพิ่นก็ยังค่าเวียกค่าธุระยังบ่ว่างพี่น้องทางนี้หิวก่อนก็
คำแรกให้มัน
ลงมือก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องแซ่บคัก ปิ้งเขียดพี่น้อง
ที่ได้ไปเที่ยวบ้านน้องนุกอยู่พี่น้องค่ะเบิ่งรอติดตามกัน
บ้านบอกแพน
บ้านบ่าวแพน
บ้านน้องเอง
บ้านอันน้องเคยพี่น้อง
บ้านท่าเดือ
มันท่าเรือปะ
กลายมาทางชาติเมืองเก่า
เห็น FC ว่าอยู่ไปเที่ยวหาดเมืองเก่านี่เด้อว่าซั่น
บัดนี้สิให้บ่าวแพนเป็นไกด์พานำเที่ยวบัดนี้ คิดเพิ่นพี่น้อง
เปลี่ยนได้แล้วติน้องบ่าวแพนที่พาเที่ยวแล้วบัดนี้
เปลี่ยนถิ่นแล้ว
ที่พาไปดู ธรรมชาติบ้าน บ่าวแพนนี่แหละหาปูหาปลาพี่น้องเอ้ย
เขาพายไปนะป้าบอกเต็มมองนะ คือมันยังเลือลูกแห
ฮะ
ฮะ ทางนี้สะออนธรรมชาติพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ แบบคล้ายๆคือยังดั้งเดิมอยู่นะพี่น้อง ยังบ่ทันละอันแบบ บุกเบิกเบิดมีแต่ภูแต่ป่า
กุ้มๆเนาะฝนตก
ปลาแห้งพี่น้อง
แซ่บมาตำแตงนี่กะ
ปลาแห้งเซ่พี่น้องเลย
เห็ดช้องผ้าเลยพี่น้อง พากันปิ้งกับบ้าหลาย เห็ดผ้าขาวช้องผ้าเพราะว่าคนมันหลาย อยู่เชโน่หาเขียดนะน้อยเดียว เฮ็ดพัน นับโต๊ะก็ได้
คือว่ามันก็บ่ได้อึดเนาะเขาขายแพง
ขายแพง น้องไม้กับเขาจัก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 เพจเป็นกองกองหาพัน
นี่หาเฮ็ดเป็นทงหาพันมันก็ร้ายเหมือนกันเลย
กองหาพันเรากองน้ำไม้หลาย
ถ้าไปจับขายก็อยู่บ้านเจ้าไม่หมดได้ปกติเนี่ย
ให้เลย ทงหนึ่งมันได้หาที่พันผมอ่ะ แห้งแล้วบ่ลูก
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ไข่เขียน
มื้อนี้บรรยากาศก็ดีมื้อนี้
ใช่ไหมไข่
บรรยากาศยามเช้าเมืองมหาไช
แต่แนวแซ่บๆแห้งแก่กับแซ่บ แมวมาวน
เพียกำลังไข่ยามนี้
ไปเลาะทางใดก็มีแต่เขียด เขาต้องการแต่เขียดเนาะ มันหลายอีหลี
ฝนตกเลย
ดูเห็นมันได้มีแต่อึดแต่การเผื่อที่ได้ มีแต่บ้านอื่นนะมาขาย
อ๋อแล้วแบบ
เทโน่นะบ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยมี
เขาชื่อเต่าเนาะแต่เขาชื่อเต่าเขาผูกเขาไปก้านมาขายนะ
ฮะ เขาซื้อต่อมาขายอีกเถอะ เผื่อคนมานอกมาขายก็ได้หลายแน่
แม่แม่แม่ แม่แม่แม่
ไม่เอาใส่สิกินเขียด
กินหมดจ้ะ แซ่บตาหาย บรรยากาศดีขนาดเนาะ แบบอบอ้าวนะฮ้อน ฮ้อนแบบอบอ้าว ดีแบบผมบอกว่า
เอาคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
ขึ้น
พากันออกมากินข้างนอกน่ะ มันจะได้แจ้งแจ้ง
แต่ก่อนนี่มีกกหมากสองต้นนะ
หึ
แต่ก่อนมีต้นหมากสองต้นมันหัก หักไปนำพระเจ้าของเสียไปแล้วก็ หักไปนำตายไปนำ ต้นหมากหญ้าเพิ่นปลูกไว้ แมวข้ามไปแล้ว
คลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนนะเพียงเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องลุงณพาแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ที่ FC มอบให้เด้อเพียงเด้อแต่ฝากช่องน้องเคยกับน้องสาวเด้อเพียงเด้อบ่าวแพนสาวนุกจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย